รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ ในวันนี้ขอนำเสนอเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ค่ะ เชื้อเพลิงเบนซิน Mitsubishi Lancer หนึ่งจุดหก GLX เกียร์ออโต้ รถปี สองพันสิบ ราคาเงินสดคันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี สมบูรณ์พร้อมขับ ภายในเป็นเบาะผ้า ดูสภาพสะอาด แอร์เย็น เพลงเพราะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ มีกุญแจรีโมท มีระบบเซ็นทรัลล็อก สภาพสวยพร้อมใช้งานต่อได้เลยค่ะ เบาะไม่ขาดนะคะ เพียงมีคราบเปื้อนบ้างนะคะ ก็สามารถไปซักภายในกันได้นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ล้ออะไหล่ด้านหลังอยู่ครบ ภาษี หกเก้า เอกสารพร้อมโอน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาตัดเงินสด รถอยู่คลองหลวง คลองสาม ปทุมธานีนะคะ มีช่องทางการติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป สนใจเน้นโทรและไปดูตัวรถด้วยตนเอง เพื่อความสะดวกและเพื่อประโยชน์ของท่าน ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ